อ่า อะไร
จะเป็นการลองพระนะครับ หลวงปู่ผาด วัดบ้านกรวด บุรีรัมย์ครับ
ลงพระครับโอ้โห ยังครับลงปืน ล่องเงินพระนะบอก
ลองพระ ลองพระลองพระ
เอาเนี่ยได้พระมึงเลย พูด
นี่ครับ ลูกนะครับ ลูก16นะครับนี่20 นัดครับอยู่นี้แต่จะลองแค่นัดเดียวนะครับ เป็นการลองพระของหลวงปู่ผาดนะครับ
มีใครสับ
แล้วนะครับ
ลูกปืนไหม
นะครับ กระสุนเข้ารังเพลิงเรียบร้อยครับ พร้อมครับพร้อมพร้อม
โอ้โห แม่แล้ว
ว้าว
แม่แล้วกระสุนบ่มีนะ
กระสุนไม่แตกครับ
ออก
กระสุนไม่แตกนะครับ
โชว์ด้วยมีการโชว์ด้วย
กระสุนออกไปแล้วครับลูกหนึ่งนะครับ เราเอาออกมานะครับ นะครับ กระสุนไม่แตกครับ มีรอยสับเรียบร้อยครับมีตูดสับเรียบร้อยหัวไม่ออกนะครับ ลูกปืนไม่แตกนะครับ เป็นการลองพระของหลวงปู่ผาดครับ วัดบ้านกรวด อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ไม่ใช่อำเภอโพนชัยบ่
ขอบคุณครับ